ครับผมพอตัวเส้นสุกแล้วนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ ไปจัดจานกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Macaroni meatball สวัสดีครับ โอครับ จากช่อง Ole Dishes ครับ ช่องที่ทำอาหารสไตล์ home cooking อาหารของเราอะครับ มีหลายประเภทแล้วก็มีรสชาติอร่อย ที่สำคัญมีการจัดจานที่สวยงามครับ ครับ โอก็มีหนึ่งเมนูนะครับ ที่จะมาทำในวันนี้ ก็คือเมนูมักกะโรนีนะครับ meatball ในซอสมะเขือเทศ ครับผมในตัว meatball ก็คือทำมาจาก เนื้อบดอะครับ ที่จะปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอาไป sear ครับ คราวนี้โดยปกติอะครับ โอจะทานเมนูนี้บ่อย เพราะว่าเราจะได้ไซส์ของ meatball ที่เราต้องการและความละมุนนุ่มลิ้น ส่วนซอสก็จะได้ความเข้มข้น แล้วก็มีความหอมของพวก herb ต่างๆ อาทิเช่นออริกาโนใบโหระพาหรือว่าหอมแดงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยครับ ก่อนที่ว่าเราจะไปหมักตัว meatball เดี๋ยวเราจะมาผัดหอมก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ ใช้น้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็ ผัดหอมแดงให้หอมเลย ครับพอหอมแล้วเราก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็พักเอาไว้ให้มันเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปหมักตัวเนื้อกัน ครับเราก็มาถึงขั้นตอนการหมักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการใส่ ตัวเนื้อลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย เบรดคัมครับ เกล็ดขนมปัง แล้วก็ตามด้วยหอมแดงเจียวนะครับ ไข่ไก่ครับหนึ่งฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วย ตามพริกไทยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เกลือนะครับ โอจะใส่ไป ประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ ทีนี้เราก็ หมักในตู้เย็น สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปั้นกัน ครับ ตอนนี้ตัว meatball ของโอก็หมักเข้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปั้นเขาเป็นก้อนแล้วก็เอาไป sear จากนั้นก็ไปทำตัวซอสกันครับ เดี๋ยวเรามาปั้นตัว meatball กันนะครับ แต่ว่าล้างมือให้สะอาดก่อนนะ โอก็จะใช้ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วแต่ไซส์ที่ชอบเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ sear นะครับ หรือว่าจี่ ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยไม่ต้องเยอะครับ แล้วก็จะใช้ไฟกลางนะครับ ในการ sear หรือว่าจี่ เดี๋ยว sear ให้เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ ครับพอเราจี่ตัว meatball เสร็จอะครับ เดี๋ยวเราจะตักเขาแล้วก็พักนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันที่ออกมาจากตัวเนื้อ อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อในการทำซอสนะครับ แล้วก็เราจะได้ texture ในการจี่แบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวเราไปทำซอสต่อกันเลยครับ ครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ ในการทำซอส เริ่มต้นเลย โอจะใส่หอมแดงนะครับ ลงไปผัดก่อนเลย ตามด้วยออริกาโน่ครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยซอสพาสต้านะครับ หรือว่าสปาเกตตี้ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ โอก็จะใช้ตัวนมอะครับ ล้าง ไอตัวถ้วยใส่ซอสนะครับ เพราะว่าเสียดายตัวซอสนะครับ ครับ จากนั้นตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยนมครับ ทีนี้เราสามารถเร่งไฟนะครับ ให้มันสุกก็คือใช้ไฟกลาง คนให้เข้ากันเลยครับ ทีนี้ใส่เนยนะครับ คนให้เนยละลายเลย เดี๋ยวปล่อยให้เนยละลายนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว มะเขือเทศที่เราหั่นกันไว้ แล้วก็ ใส่ โหระพาซอยนะครับ พอเนยละลายนะครับ เราก็จะใส่ตัวมะเขือเทศที่ซอยไป เรายังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะซอย ใบโหระพานะครับ ลงไปสักประมาณ ห้าใบ เดี๋ยวโอจะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยตามชอบเลย คนครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัว meatball ลงไปนะครับ ให้จมกับน้ำซอส แล้วเราก็ ตั้งไฟอ่อนครับ ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เห็ด หอมกับตัวมะเขือเทศราชินีกัน พอตัวซอสเริ่มเดือด เดี๋ยวเราก็ใส่ตัว meatball ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ กบเขาให้จมนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ อ่อนนะครับในการ คลุกเขา แล้วก็ปิดฝาสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่เห็ดกับมะเขือเทศกันครับ ครับ ระหว่างรอตัว meatball อะครับสุก เดี๋ยวเราต้มน้ำเอาไว้นะครับ เพื่อจะต้มตัวมักกะโรนีกันนะครับ โอก็ใช้ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนตัวซอสมะเขือเทศอะครับสำหรับพาสต้าเผื่อมีคนสงสัยว่าใช้ยี่ห้ออะไรก็เป็นของ Arrow ครับ ซื้อจากที่แมคโคร มีรสชาติเข้มข้นครับ แล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อยก็คืออร่อยเลย ถ้ายังไงลองไปติดตามกันนะครับ โอเค เดี๋ยวโอไปต้มอาน้ำเพื่อทำมักกะโรนีก่อนครับ พอน้ำเดือด เดี๋ยวโอจะใส่เกลือนะครับ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ต้มประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับสำหรับตัวมักกะโรนีนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวซอสกันครับ ครับพอตัวซอสอะครับ เริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ตัวเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ตัวมะเขือเทศราชินีลงไปนะครับ ทีนี้ก็คนนะครับให้เข้ากัน ประมาณหนึ่งนาทีครับผมพอตัวเส้นสุกแล้วนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ไปจัดจานกันเลยครับ เริ่มแรกโอก็ใส่ตัวมักกะโรนีไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยใส่ตัว meatball ลงไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันติดก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ใส่ตัว meatball นะครับ ไว้ตรงกลาง ให้มันกระจายกระจาย แล้วก็ข้างๆครับ แต่ก่อนที่จะใส่พาสลีย์เอาว่าใส่ตัวชีสไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอีกนิดน้อย ชอบทานพริกไทยครับ แล้วก็พาสลีย์ครับ โรยเป็นวงกลม แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ครับ แล้วก็ตัวพาสลีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูมักกะโรนี meatball ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หากใครอะครับที่ชอบทำอาหารที่บ้านแบบ สไตล์ home cooking ก็ ฝากช่อง Ole Dishes ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเล่ครับ จากช่องโอเล่ สวัสดีครับ โอครับ จากช่อง Ole Dishes ครับ ช่องที่ทำอาหารสไตล์ home cooking อาหารของเราอะครับมีหลายประเภท แล้วก็มีรสชาติอร่อย ที่สำคัญเราสามารถจัดจาน